ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wings David's Sling โล่พิทักษ์ฟากฟ้าแห่งอิสราเอล บทนำ หลักนิยมการป้องกันหลายชั้นของอิสราเอล รัฐอิสราเอลซึ่งถูกล้อมรอบด้วยภัยคุกคามและศัตรูมาโดยตลอดตั้งแต่ก่อตั้งประเทศ ได้พัฒนาระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดระบบหนึ่งของโลกขึ้นมา โดยระบบนี้ประกอบด้วย Iron Dome โดมเหล็กสำหรับสกัดจรวดระยะไกล Arrow System ลูกศรสำหรับขีปนาวุธระยะไกลและระบบระดับกลางอย่าง David's Sling หรือที่รู้จักในชื่อ ไม้เท้าวิเศษ ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามระยะกลางถึงไกล David's Sling เป็นระบบป้องกันภัยที่ซับซ้อนสูง พัฒนาโดยบริษัท Rafael Advanced Defense System ของอิสราเอลร่วมกับบริษัทไรทอนของสหรัฐอเมริกา โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐอเมริกา Missile Defense Agency MDA ระบบนี้ออกแบบมาเพื่อสกัดภัยคุกคามทางอากาศ เช่นขีปนาวุธพิสัยกลาง ขีปนาวุธร่อน เครื่องบิน โดรนและจรวดขนาดใหญ่ บทความนี้จะพาท่านไปเจาะลึกในระบบ David's Sling อย่างละเอียดทั้งในด้านประวัติการพัฒนาองค์ประกอบความสามารถเป้าหมายและความสำเร็จในการสู้รบจริง โดยเฉพาะในบริบทของความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านและกลุ่มพันธมิตรในภูมิภาค 1 ประวัติการพัฒนา จากความจำเป็นเชิงกลยุทธ์สู่เทคโนโลยีล้ำสมัย กไก่ จุดกำเนิดของภัยคุกคาม ในช่วงต้นทศวรรษ 2000 อิสราเอลเผชิญกับภัยคุกคามจากกลุ่มฮิซอบุลลอและฮามาสที่มีคลังอาวุธจรวดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะขีปนาวุธระยะกลางเช่น FATEH 110 และ M600 ซึ่งสามารถโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนอิสราเอลด้วยความแม่นยำและระเบิดรุนแรงกว่าเดิม ระบบ Iron Dome ไม่เพียงพอในการรับมือขีปนาวุธเหล่านี้ ขณะที่ระบบ Arrow ก็มีเป้าหมายสำหรับขีปนาวุธพิสัยไกล จึงเกิดช่องโหว่ด้านการป้องกันที่ชัดเจน ขอไข่ ความร่วมมือระหว่างสหรัฐอเมริกาอิสราเอล ในปี 2006 บริษัทราฟาเอลของอิสราเอลและไรทอนของสหรัฐอเมริกาเริ่มต้นโครงการพัฒนาระบบ David's Sling ร่วมกัน โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างระบบป้องกันระดับกลางที่สามารถรับมือกับภัยคุกคามใหม่ๆอย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากการวิจัยและทดสอบกว่า 10 ปีในเดือนเมษายน 2017 กองทัพอิสราเอล IDF ได้ประกาศให้ David's Sling เข้าประจำการอย่างเป็นทางการ 2 องค์ประกอบของระบบ David's Sling David's Sling ประกอบด้วย 3 ส่วนหลักที่ทำงานร่วมกันอย่างไร้รอยต่อ กไก่ ขีปนาวุธสกัดสตันเนอร์ ขีปนาวุธแบบ 3 ขั้นตอน ใช้หลัก ชนทำลาย Hit to Kill โดยไม่ต้องมีหัวรบระเบิด ติดตั้งระบบนำวิถีแบบเรดาร์และอินฟราเรด มีความเร็วและความคล่องตัวสูงสามารถสกัดขีปนาวุธที่เคลื่อนไหวหลบหลีกได้ ขอไข่ เรดาร์ตรวจจับ L M2084 Multi Mission Radar พัฒนาโดยบริษัท ELTA System ในเครือ IAI Israel Aerospace Industry เรดาร์แบบ AESA Active Electronically Scan Array ตรวจจับติดตามและวิเคราะห์เป้าหมายหลายลูกพร้อมกัน ใช้เทคโนโลยีร่วมกับเรดาร์ของ Iron Dome คอควาย ระบบควบคุมการรบ Golden Almond ประมวลผลข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์ เชื่อมต่อกับระบบแจ้งเตือนภัยและระบบป้องกันภัยชั้นอื่น ๆ ของประเทศ เป็น สมอง ของระบบที่ตัดสินใจว่าควรยิงสกัดเป้าหมายหรือไม่ ขีดขีดขีด 3. ความสามารถทางเทคนิคในการสกัดเป้าหมาย กอไก่ ระยะทำการ ระยะต่ำสุด ประมาณ 40 กิโลเมตร ระยะไกลสุด ประมาณ 300 กิโลเมตร สามารถสกัดได้ทั้งในระดับความสูงปานกลางและสูง ขอไข่ ประเภทเป้าหมายที่สามารถสกัดได้ ขีปนาวุธพิสัยใกล้และกลาง FATEH 110 สกุตบี M600 ขีปนาวุธร่อน Cruise Missiles อากาศยานไร้คนขับ UAVs เครื่องบินรบ จรวดขนาดใหญ่ FAJR 5 เป็นต้น คอควาย ระบบนำวิถี ใช้การนำวิถีเฉื่อย Inertial ผสมเรดาร์ ระบบนำวิถีปลายทางแบบผสม IR และเรดาร์ สามารถสกัดเป้าหมายที่มีการปล่อยกับดักความร้อน หรือพยายามหลบเลี่ยงได้ ขีดขีดขีด 4. ความสำคัญทางกลยุทธ์ในโครงข่ายป้องกันชาติ David's Sling ทำหน้าที่เป็นชั้นกลางในระบบป้องกัน 3 ชั้นของอิสราเอล ระดับการป้องกันระบบที่ใช้รับมือภัยคุกคามประเภทใด ชั้นบน Arrow เศษ2ส่วน3ขีปนาวุธพิสัยไกลเช่น SHAHAB 3 ชั้นกลาง David's Sling ขีปนาวุธพิสัยกลาง ร่อน ชั้นล่าง Iron Dome จรวดระยะสั้น ปืนใหญ่ ข้อดีที่สำคัญคือระบบนี้ช่วยให้ ใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ โดยสกัดเป้าหมายที่มีมูลค่าสูงด้วยระบบที่เหมาะสม เช่นใช้ Iron Dome สำหรับจรวดเล็กๆ ส่วน David's Sling สำหรับขีปนาวุธราคาแพงหรือมีหัวรบพิเศษ ขีดขีดขีด 5. ความสำเร็จในการใช้งานจริง แม้จะยังไม่ถูกใช้งานอย่างต่อเนื่องเท่ากับ Iron Dome แต่ David's Sling ได้พิสูจน์ความสามารถในสนามรบแล้ว กอไก่ การใช้ในสถานการณ์จริงครั้งแรกปี 2018 ในวันที่ 23 กรกฎาคม 2018 ระบบถูกเปิดใช้งานเพื่อตอบโต้ขีปนาวุธ SS-21 จากซีเรียแม้ในที่สุดจะไม่จำเป็นต้องยิงสกัด เพราะขีปนาวุธตกในซีเรียแต่แสดงให้เห็นว่า ระบบมีความเร็วในการประเมินภัยคุกคามสูง ตัดสินใจด้วยข้อมูลเรียลไทม์ช่วยลดการสิ้นเปลืองโดยไม่จำเป็น ขอไข่ ปฏิบัติการปี 2023 ถึง 2024 ในปี 2023 David's Sling สกัด FATEH 110 จากเลบานอนและซีเรียได้สำเร็จ ป้องกันการโจมตีท่าเรือไฮฟา สนามบินเบนกูเรียน ฐานทัพ ในปี 2024 สกัดขีปนาวุธ M600 ที่มุ่งเป้ากรุงเทลอาวีฟและเยรูซาเล็มได้ -6 ความร่วมมือระหว่างประเทศและการส่งออกกอไก่ ความเข้ากันได้กับระบบของพันธมิตร เพราะระบบนี้ร่วมพัฒนากับสหรัฐอเมริกา จึงสามารถทำงานร่วมกับ ระบบอีจิสของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ระบบปาทริออตและ THAAD ระบบ NATO อื่นๆ ในยุโรป ขอไข่ การส่งออกระบบในปี 2023 ฟินแลนด์กลายเป็นประเทศแรกที่ซื้อ David's Sling เพื่อตอบโต้ภัยคุกคามจากรัสเซีย นี่แสดงให้เห็นว่า ระบบนี้เป็นที่ยอมรับในระดับโลก เปิดตลาดในยุโรปตะวันออกและ NATO ระบบนี้อาจพัฒนาเพื่อรับมือขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ไฮเปอร์โซนิก ในอนาคต-7 ข้อได้เปรียบเหนือระบบคู่แข่ง คุณสมบัติ David's Sling ระบบเทียบเคียง ผสานระบบหลายชั้นทำได้ดีมากปาทริออตจำกัด ความแม่นยำสูงใช้หลัก Hit to Kill PAC 3 ป้องกันขีปนาวุธร่อนทำได้ THAAD จำกัด ต้นทุนต่อยิงต่ำกว่าระบบแพงหลายเท่า S-350 รัสเซีย ผ่านสนามรบจริงใช่ NASAMS จำกัด-8 วิสัยทัศน์ในอนาคตกอไก่ ใช้ปัญญาประดิษฐ์ พัฒนา AI วิเคราะห์รูปแบบการยิง ตัดสินใจว่าเป้าหมายใดควรถูกสกัด เพิ่มประสิทธิภาพในสถานการณ์โจมตีพร้อมกันหลายลูก ขอไข่ นำไปติดตั้งในเรือรบ วางแผนติดตั้งในเรือรบซาอา6เพื่อป้องกันทางทะเล คอควาย รับมือขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง พัฒนาสตันเนอร์รุ่นใหม่ ใช้วัสดุกันพลาสมา เพิ่มความเร็วและระบบตรวจจับเป้าหมายที่เคลื่อนที่เร็ว บทสรุป โล่กลางแห่งความมั่นคงของชาติ David's Sling คือระบบที่ช่วยอุดช่องโหว่ระดับกลางในระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอล มันผสานเทคโนโลยีความแม่นยำและประสบการณ์จริงในสงครามเพื่อปกป้องประชาชน เมืองใหญ่โครงสร้างพื้นฐานและฐานทัพจากขีปนาวุธที่อันตรายและซับซ้อน ในยุคที่ศัตรูใช้อาวุธนำวิถีแม่นยำสูงและกลยุทธ์แบบไม่แสดงตัวระบบนี้จึงมีบทบาทสำคัญในการยับยั้งการโจมตีและรักษาอธิปไตยแห่งอิสราเอลบนฟากฟ้า อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wing